คิดว่าเขาทั้งหล่อและฉลาด แต่นางเอกกลับคิดว่าพระเอกก็แค่คนหลงตัวเองที่ไม่มีทางไปกันได้ หลังจากนั้นพระเอกก็ได้ไปหาเพื่อนที่บ้าน แล้วบอกว่าขอนางเอกเป็นแฟนแล้ว เพื่อนพระเอกก็เลยถามว่าแล้วเธอเป็นยังไงบ้าง แต่เพื่อนกลับบอกกับพระเอกว่าบางทีนางเอกอาจจะไม่ได้ช็อกหรอกเธออาจจะแค่ไม่อยากแต่งงาน เพื่อนพระเอกเลยบอกว่าเขาน่าจะโดนปฏิเสธแล้วล่ะ แล้วก็ถามพระเอกว่ารู้สึกยังไงกับนางเอก แต่พระเอกกลับบอกว่าเขาต้องการเธอเพราะเธอเหมือนช่างตัดสูทส่วนตัวของเขา ซึ่งมีความแตกต่างกับช่างตัดสูททั่วไป ซึ่งมันไม่เหมาะกับคนอย่างเขา ขณะที่นางเอกกลับมาที่ห้องแล้วนึกถึงที่พระเอกพูดกับเธอ นางเอกคิดว่าพระเอกไม่ได้เมาแต่เขาอาจจะแค่พูดเล่นก็ได้ แต่แล้วนางเอกก็ต้องแปลกใจเมื่อสาวที่หลงชอบพระเอกได้มาหาเธอที่ห้อง นางเอกได้บอกกับเธอว่าเขาเป็นคนที่ไม่เคยจริงจังกับผู้หญิงคนไหน นางเอกก็เล่าเรื่องราวที่นางเอกเจอกับพระเอกครั้งแรก พระเอกถามนางเอกว่ารู้ไหมว่าเขาเป็นใคร วันต่อมานางเอกสอนงานเลขาคนใหม่ด้วยความตั้งใจและกำชับว่าห้ามใช้สายรัดเคเบิลในห้องทำงานของพระเอกเด็ดขาด นางเอกเปิดเจอรูปเก่าๆตอนที่เธอทำงานกับพระเอกครั้งแรก เธอก็นึกย้อนไปถึงครั้งที่เธอเข้ามา สมัยนั้นเธอโดนพระเอกดุด่าอย่างหนัก ถึงกับร้องไห้ขอลาออกระหว่างเดินทางไปต่างประเทศ นางเอกโกรธมากที่โดนพระเอกดุด่าด้วยความโมโหนางเอกจึงบอกกับพระเอกว่าตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเจอใครที่หลงตัวเองขนาดนี้ เธอขอลาออกแล้วก็วิ่งออกไปทันที แต่ด้วยความจำเป็นที่เธอต้องหาเงินเพื่อช่วยเหลือครอบครัวเธอจึงต้องทำงานต่อไป พระเอกส่งข้อความไปบอกว่าพรุ่งนี้ให้มาทำงานตอนตีห้า นางเอกรู้สึกดีใจมาก เมื่อเจอหน้ากันตอนเช้านางเอกรีบขอโทษพระเอก แล้วบอกว่าเธอจะตั้งใจทำงานให้ดีกว่านี้ ขณะที่นางเอกกำลังนั่งดูรูปเก่าๆอยู่ พระเอกได้มายืนมองดูแล้วก็บอกว่านางเอกอู้งาน แต่นางเอกบอกว่าเธอเคลียร์งานทั้งหมดให้เรียบร้อยแล้ว วันนี้ไม่มีอะไรแล้วเธอขอตัวกลับก่อน แต่พระเอกก็ยังไม่อยากให้เธอกลับ เลยหาเรื่องอื่นๆมาถาม แต่นางเอกก็ได้เตรียมทุกอย่างไว้หมดแล้ว พระเอกได้ไปปรึกษากับเพื่อนเรื่องนางเอก เพื่อนก็แนะนำว่าต้องค่อยเป็นค่อยไปไม่ใช่คิดจะรวบหัวรวบหาง ต้องให้เป็นไปทีละสเต็ป ตอนนี้พระเอกยังไม่รู้เลยว่านางเอกชอบอะไรไม่ชอบอะไร เธออยากได้อะไรพระเอกยังไม่รู้ ต้องหัดเรียนรู้ก่อน หลังเลิกงานนางเอกกับเพื่อนๆได้พากันไปกินอาหารกันอย่างสนุกสนาน ทุกคนถึงกับตกใจเมื่อเห็นพระเอกเดินเข้ามา แล้วบรรยากาศก็เปลี่ยนไปทันใด ทุกคนก็กินกันอย่างเกรงๆทุกคนเลยชวนกันไปต่อที่คาราโอเกะ แต่ด้วยความที่พระเอกไม่ค่อยชอบสถานที่เลยให้นางเอกโทรไปจองห้อง วี ไอ พี สำหรับร้องคาราโอเกะกัน ขณะที่ทุกคนกำลังสนุกสนานพระเอกก็ดูแลนางเอกทำให้นางเอกงงมากว่าทำไมพระเอกถึงทำดีกับเธอวันนี้ ตอนดึกพระเอกได้มาส่งนางเอกที่บ้านก่อนกลับพระเอกถามนางเอกว่าวันนี้เขาทำตัวน่ารักใช่ไหม พระเอกบอกว่าเขาจะคบกับเธอ แต่นางเอกกลับบอกว่าพระเอกไม่ใช่สเปคของเธอ ทำให้พระเอกถึงกับเสียอาการ นางเอกบอกว่าสิ่งที่พระเอกทำมันดูไม่ค่อยจริงใจเท่าไหร่ และก็อวยพรให้พระเอกเจอผู้หญิงที่ดี แต่พระเอกก็ยังไม่ยอมกลับ ยังส่งข้อความมาคุยกันต่อระหว่างที่คุยกัน นางเอกได้ต่อว่าพระเอกไปหลายคำ ระหว่างคุยกันนางเอกดันเผลอส่งข้อความที่จะส่งให้พี่สาวเป็นรูปหัวใจไปให้พระเอก เมื่อนางเอกเห็นก็ตกใจมาก แต่ก็ไม่ได้ทำอะไร พระเอกบอกว่าตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยมีใครกล้าว่าเขา นอกจากพี่ของเขาและก็นางเอก นางเอกก็งงๆกับคำพูดของพระเอก เช้าวันต่อมาขณะที่พระเอกกำลังจะแต่งตัวไปทำงานและหยิบเนคไทขึ้นมาแล้วก็นึกถึงนางเอก นึกถึงตอนที่นางเอกผูกเนคไทให้เขาในครั้งแรก พระเอกเลยตัดสินใจไปทำงานโดยไม่ผูกเนคไทไปทำงาน เมื่อนางเอกเห็นว่าพระเอกไม่ได้ผูกเนคไทมาทำงาน ก็เลยเอาเนคไทมาเพื่อจะผูกให้ไป แต่พระเอกก็บอกว่าไม่เป็นไร แล้วก็บอกว่าบางทีคนเราก็ไม่อาจครอบครองได้ทุกอย่าง เขาจะปล่อยนางเอกไปและขอบคุณที่ตั้งใจทำงานมาตลอด จนนางเอกถึงกับงง ทำไมวันนี้พระเอกถึงดูแปลกจัง วันต่อมาพระเอกก็ยังไม่สนใจนางเอก แถมยังว่านางเอกสอนงานเลขาคนใหม่ไม่ดี นางเอกได้แต่ขอโทษแบบงงๆกับพระเอกไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรไปทำไมถึงเย็นชากับนางเอก สืบหาความจริงว่าพี่ชายของพระเอกเป็นใคร ระหว่างทานข้าวพนักงานได้มาขอให้ทำแบบสอบถาม เพื่อแลกกับอาหารพิเศษ นางเอกได้อ่านแบบสอบถามก็รู้สึกได้ทันทีว่าคำถามนี้มันแปลกๆ แต่นางเอกก็ได้กรอกข้อมูลลงไป ซึ่งจริงๆแล้วพระเอกได้ให้เพื่อนพระเอกจ้างร้านอาหารให้ทำแบบสอบถามไปให้นางเอกเขียน เพื่ออยากรู้ว่านางเอกต้องการอะไร อยากให้คนรักทำอะไรให้เธอบ้าง พระเอกก็ให้เพื่อนพระเอกโทรนัดนางเอกให้ออกมาเจอที่สวนแห่งหนึ่ง เมื่อนางเอกมาถึงสวนกลับเห็นสวนนั้นปิดไฟมืดได้นางเอกยืนรอสักพัก แล้วจู่ๆไฟก็สว่างขึ้นมา ทำให้ทั้งสวนนั้นดูสวยงามออกมา นางเอกได้แต่ยืนอึ้งไม่คิดว่าพระเอกจะทำอะไรแบบนี้เป็นกับเขาด้วย เรื่องนี้ห้ามพลาดเลยเด็ดขาด โปรดติดตามตอนต่อไป